เออดีพี่นุ้ย ดีพี่นุ้ย
ต่อยไม่ถูกเลยเนี่ย
ดีบอกอย่ากินเยอะอะไร
โหน่าเชื่อเลย
เฮ้ย
โอ้โหจาน
พี่ แค่พี่ต่อยเป้าเลยนะ
คนเรามันต้องมีระเบียบมีวินัย
พี่ขออีกดูอีกรอบได้ไหม เฮ้ย โอ้โหคุณ work โอ้โหนี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
พ่อไม่เข้าใจตุ้ม
พี่โฆษณาเก่ามากพี่นุ้ย
เดี๋ยวพอสั่งคัดมานะนั่งหอบอีกอะจาน
เอาเป็นไงเราได้เห็นผลไหมเรา
จานเอ้ย
ออกแรงก็ใช้ได้นะ
น้องๆเป็นไง
โอ้โชว์สาวๆไงพี่
เออเด็กสิบเจ็ดสิบแปดเดินผ่าน
เกือบเรียก
เด็ก เด็กยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดินผ่าน อ้าวแม่ตั๊กมาแม่แม่
มาไหมวะ
นี่
เฮ้ยเด็กพาณิชย์เดินผ่าน เด็กมหาลัยเดินผ่าน อ้าวแม่ตั๊กกลับมาอีกแล้ว
ขยันเดินซะด้วย
พี่ขาวเดินผ่าน
โอ้โห โอ้ รุ่นแม่เนี่ยพี่ขาวเนี่ย
มันต้องพยายามตอนนี้นะพี่นุ้ยกำลังพยายามอยู่
โอ้โหหวานใจ
พี่ไม่ไม่กินข้าวเย็นละ
อ้าวแล้วพี่กินอะไรอ่ะ
ก็พอหุงข้าวเสร็จปุ๊บข้าวตัดปั๊บพี่ก็คดออกมากินเลย มันร้อน
โอ้โหมันร้อน
ใช่
ไปติดตลกอาจารย์เนี่ย
ผมกับพี่นุ้ยอ่ะก็ออกกำลังกายเหมือนกัน
อันนี้ก็ออกกำลังกายวิ่งลู่
วิ่งลูกวิ่งโหวิ่ง
ไอสัตว์วิ่งวิ่งจนสะโพกอักเสบ
ไม่ใช่ แล้วก็พาเบบีวิ่งออกกำลังกายเย็น
ของจานด้วยก็คือจะอดข้าวเย็น
ๆอดข้าวเย็น
ผิดวิธีนะแบบเนี้ย
ยังไงอ่ะ
ผิดวิธีฮะ
ก็อดข้าวมันก็ลดไงแป้งอ่ะ
สิ่งสำคัญเลยนะจานนะ วินัยเพราะว่าจานนุ้ยเนี่ยจะติดของหวานเดี๋ยวก็คือแบบจะมากินจุกจะมากินจิกอย่างเงี้ยผอมไม่มีทาง
ลดยากใช่ปะ
กินน้อยอ่ะไม่ได้หมายความว่าจะผอมนะมันก็สามารถเด้งออกมาได้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ดูอย่างผมเนี่ยออกกำลังกายมันต้องควบคู่ไปด้วยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
มึงไม่ได้แจ๊ดมึงกับตัวหนักสุดเลยนะ
เรื่อง
มึงจะมาคุยแอคอวดเฮ้ยพี่พี่ตาครับผมเนี่ยจะมาสายวิ่งแล้ว
อืม
คือมึงอ่ะจะคุยเก่งแต่พอทำจริงๆนะเห็บหมากูบอกให้
โอ้ยก็วันนั้นไปวิ่งกับที่พี่
จริง มึงแม่งเห็บหมา
ก็ไปวิ่งกับบ้านสวนพี่บอลพี่ยังชมผมอยู่เลยวันนั้นอ่ะ
ชมมึงอ่ะแค่แป๊บเดียวไง
อ่า
สุดท้ายไปไงตกดึกมามึงก็เอาอีกอะมึงก็อ่ะมึงก็ไปเติมอีกไปเติมอีก
ไปเติมใช่ไหม ไอ้ที่เราวิ่งมาไม่ได้ผลเลยเหรอ
แล้วบอก จานมันเสียหมดครับผมสุดท้ายเลยแล้วกันนะ
เออเออว่ามา
พี่บอลแจ๊ดจานนุ้ยจ๋า
ครับคุณ
ครับพี่
ต้องมีวินัยเท่านั้น
แต่เองก็ไม่ต้องมาขิงพี่ขนาดนั้นก็ได้บอกดีๆว่าเอ้ยแจ๊ดควรลดเครื่องดื่มหนุ้ยควรลดอะไรเออของหวานเอาว่าไป
เออ ขนมหวานอ่าของหวานแล้วก็ไอ้เครื่องดื่มอย่างนี้อ่ะ
แอลกอฮอล์เออ
หยุดเถิด
ก็จริงอ่ะผมคุมอาหารอยู่อย่างที่พี่บอกเลยให้ผมตัดคาร์บเนี่ยครั้งที่แล้วไปงานสมาคมตลกผมว่าคุยแต่กับพี่กระลอก
ไม่คุยพี่ปาครับคนละอย่างเนี่ยกูเบื่อจะพูดแล้วจริงๆนะเบื่อ
เนี่ย มึงนี่เป็นตลกที่แอลกอฮอล์ลงแล้วแบบจะผิวไหลป่ะ
โอเคพี่ผมขอออกดีกว่า
ออกกำลังกายเหรอคะพี่
ออกไปเติมน้ำมันแล้วก็ได้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พรีเมียมสิครับ
อ่า
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จับมือกับปั๊มน้ำมันบางจากกับแคมเปญแรงเกินร้อยเต็ม speed แล้วออกไปใช้ชีวิตให้เกินร้อยค่ะ
โดยสมาชิกบางจากคลีนไมล์เติมน้ำมันดีเซลทุกชนิดครบทุก หนึ่งพันสองร้อย บาท รับฟรี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรพรีเมียม หนึ่ง ขวด พร้อมรับแต้ม M คูณ สาม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เลยค่ะ
พี่ขอเติม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยให้สดชื่นสักขวดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค อือหือดีแบบนี้นะครับต้องรีบไปเติมน้ำมันบางจากให้เต็มถังแล้วก็จัด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วล่ะครับ
จัดไปค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ
โอเคจ้า ถ้าเกิดเป็นลูกเป็นเต้านะผมพูดตรงๆเลยนะผมตบดิ้นเลยนะ
แล้วอย่างพี่นุ้ยคุณกล้าตบเหรอ
กล้าเชื่อดิมันกล้า
ถ้าเกิดเป็นลูกเลย
กล้ากล้าบอลอย่าไปท้าน้องมัน มันมีกล้ามแล้วมันกล้าทุกคนอ่ะ
ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะทำกันอาจารย์นุ้ย
มึงให้เวลาพี่หน่อยดิพี่มันเยอะอยู่อย่างบอลอย่างแจ๊สมันโอเคสี่เดือน
สี่ปีแล้วนะที่พูดอย่างเงี้ย
ต่อให้เวลาพี่สี่เดือนเดี๋ยวกลับมาดูใหม่อีกทีปีหน้า
เอาใหม่เอาใหม่
เห็นแน่
แย่จัง
เอามานี่
เอาพี่กินไม่ได้
ได้
พี่กินได้ยังไงก็พี่ยังพูดเรื่องไอ้
นิดหน่อยได้
โภชนากับผมอยู่เลย
ของกูเนี่ยได้ก็กูยัง firm อยู่ไงกินป่ะพอกินเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ก็จะวิ่งออกกำลังกายแล้ว
ก็คือหายไปทั้งวันเลย
ใช่ ยาก คือเรียกกันว่า cheat day หนึ่งปีเนี่ยจะมากินอ่ะไอของทอดเนี่ยวันเดียวมันคือวัน cheat day
ไอ้คนไม่มีวินัยเจอคนเจอคนเจอคนวินัยมาดิเลยพี่เดียอะไรพี่เดียอะไรมาพี่เดียอะไรมาดิมาดิมาดิไม่ได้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  ไปไปโอ้ยไปมาโดนแอมึงไปไปหามึงเอาอะไรไปไป ลงไปลงไปพอแล้วลงไปไปไป มาดิ ลงมา
ลุกมึงลุกมึงลุกมึงไปมึงขึ้นมาดิไปดิมึงไป
นี่ขึ้นไปดิขึ้นไปออกมาดิคิดเองเหรอ
โอ้ยมึงไม่ได้แล้วไปดูเลย
นี่เห็นไหมรู้จักเชือกไหม
เร็วเร็ว
เชือกหนีมาจากจิมมาเจออะไรยังไม่รู้
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
ไปอ่ะ
แรงกว่านี้ ไปเลยมาดิ
มาดิ
มาดิ มา มานั่งเลย แดก
มาดิ
แดก
แดกเวรู้จักรู้จักเวใช่ไหม เวเวเวเข้าไปก่อนกินมาก่อนปากอยู่นี่ปากอยู่นี่
ปากอยู่นี่โอ้โห
กินเว เป็นไปกินทำไมฮะ
มึงไม่ดีชีสดีไป แย่จัง
เอาเล่นอะไรมึงเนี่ยตั๊กเฮ้ยกล้วยกล้วยทอดคุณรู้กล้วยทอดนะ
ฮะ
กล้วยทอด
ไม่ไม่พี่หลุยกินเลย
ไปไกลไปไกลเฮ้ยพี่หลุยอย่าเข้ามาไปไป
พี่หลุยพี่หลุย
พี่หลุย เอ๊ะไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่ทางนี้
ลุกขึ้นมา
ก่อน
โอ้ยยังไงแรงคนนี้คนมันแข็งไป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 ลงไปลงไปลงลงไป
พอแล้วไปลงพอแล้วไปลง
กล้วยทอดเหรอกล้วยทอดเหรอมาดิ ไม่ใช่ทางนี้ เฮ้ยใครทำกู ไปหาวะตีมาตีมาตีมาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปไป
พอแล้วไปดู
กูโดนคดีอะไรเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าอย่ากิน
เฮ้ยจับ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 
ไม่ได้
ปล่อยทิ้งไป
จานนุ้ย เป็นฝา
จะเอาไป หูนี่แค่กินมันฝรั่งทอดชิ้นเดียวแค่นี้นะ
โค้ชเห็นไง
เข่งขนาดนี้เลยเนี่ย
แล้วพวกที่มาเมื่อกี้มันใครวะน่ะ
คุณไปเรียนเขายังไงอ่ะ
โค้ชของตั๊กเองฮะ
เอ็งรู้จักเขาเปล่าเฮ้ยไปตามน้องๆมาดิ
อะไรอะไรทำไม มามาเมื่อกี้
เอาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
คือเออจะมาพูดคุยกันหน่อยอะไรฮะผมไม่กินแล้วครับโค้ช
โอเค
น้องน้องน้อง นี่เป็นโค้ชพี่ตั๊กเหรอ
ครับ
แล้วมาจากที่ไหนกันเนี่ย
ยิมปีศาจครับ
ยิมปีศาจมันอยู่ที่ไหนมันคืออะไรยิมปีศาจเนี่ย
ยิมปีศาจคือการฝึก ให้คนเป็นยอดมนุษย์
จริงป่ะเนี่ยฝึกแล้วไม่มีเหนื่อยเลยเหรอ
ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เขาหอบก่อนไหม เหี้ยจะแดกหูกูอยู่แล้ววูฮาวูวาอยู่เนี่ย
acting acting กินของทอดในขนาดนี้เนี่ยดีไหมผมไม่พกแหมา
ทำไมอ่ะ
เอามันทอดเหมือนกันไง
ไอ้นั่นมันทอดแหไอ้เวน
มึงตลกเหรอเดี๋ยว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 ไอ้ เงียบขนาดนี้เมื่อกี้มึงกล้าพูดมึงตลกเหรอเนี่ย
บ้าเปล่าถือเลยเพื่อถือ
ไปไปไป
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
อย่าให้มีครั้งที่สอง
เมื่อกี้บอกว่าอะไรยิมปีศาจเป็นของใครอ่ะเนี้ย
เป็นของแก๊งผมเองอยู่ที่ยิมพนาสตัน
ของพี่พนา
ใช่ครับผม
แสดงว่าน้องก็เป็นสตันด้วย
แน่นอน
จานุ้ยจานุ้ยนั่นน่ะคือเขาจะเก่งดาบ
คนนี้เหรอ
อืมเขาเก่งตีดาบใช่ไหมฮะตีดาบใช่ไหม
เก่งตีอะไร
อะไรกันวะ
ไม่ใช่มึงอะไร ไอสัตว์เล่นเองแล้วมันไปอะไรอะ
เขาเก่งดาบ
อ่ะแล้วมีดาบมาป่ะ
อ่ามีครับ
อ่ะขอไปเอาดาบหน่อยอุปกรณ์มาอุปกรณ์เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะจะมาโชว์การฟันดาบนะฮะจากน้องเบนซ์แล้วก็น้องฟุกจากยิมปีศาจครับ
ฮะ
ฮะฮะ
โอเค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 
เป็น
เหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
อ๋อคือเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูในคลิปหรือในอะไรเอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกันพอไว้เดี๋ยวไอ้นั่นต้องออกมาแล้วสู้กันแน่เลย
เดี๋ยวนะโชว์แค่นี้เหรอ ถ้าโชว์แค่นี้ ถ้าโชว์แค่นี้น้องอย่าเรียกว่าโชว์ฟันดาบรู้จักสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ไหม อยุธยา ดูดู
มากความสามารถจริงๆไอ้สัตว์จริงไอ้สัตว์
มึงไปเรียนตอนไหนนะกูไม่เคยเห็นนะ
ดนตรี
โบตัดแขนด้วย
พุทธไทยสวรรค์หรือพุทโธเอ้ย
ไหนๆมาวันนี้แล้วพี่ ทางรายการมันต้องมีของอะไรน้องติดไม้ติดมือ
ไปเข้ามาเลย
ขอบคุณมากที่มาด้วย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you วันเกิดวันนี้แหละฮะ
เกิดวันที่สิบเก้าธันวาคม
สิบเก้าธันวา
สิบเก้าธันวาคมขอให้น้องมีความสุข
ใช่เหรอ
เวลาไปเที่ยวเที่ยวให้สุด นะขออย่าให้เมียจับได้ นะ นะถ้าไม่รู้ว่าปิด จี พี อาร์ เอส ยังไงปิด ก็ดูให้ดี
โอเคพี่ถามจริงนะอย่าโกหกนะ วันเกิดเองป่าวะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้ววันเกิดใครอ่ะ
น่าน่าจะรู้ตั้งแต่เที่ยวแล้วแม่ให้เมียจับได้แล้ว
โอเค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 อ่าโอ้ ขอบคุณครับผม
สุขภาพแข็งแรง
ขอบพระคุณครับ
ขอให้พี่น้องที่เกิดเดือนธันวานี้นะครับมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับคิดหวังตั้งใจสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ใช่
นะครับในหน้าที่และการงานเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ขอให้ตั๊กสุขภาพแข็งแรงแล้วก็น้องฟุ๊กด้วยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทีหลังเจอลุงก็อย่าทำกับลุงอย่างนี้
สุขสันต์วันเกิดเพื่อน
ตั้งใจให้ดีครับ Happy birthday to you
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ